แก๊สหมดกดสั่ง เวิลด์แก๊ส ถังใหม่ 8 กิโลกรัมปลอดภัยใช้ง่ายกว่าเดิม นะตอนนี้ผมอยู่ซอยเทิดราชัน 17 นะคุณผู้ชมโอ้โหดูบรรยากาศคนในร้านก่อน เป็นไง เยอะมากคนเยอะมาก รับรองว่าวันนี้คุณผู้ชมแตกซิกแน่นอน นะฮะคนเยอะมากนี่ไงเรามาดูป้ายเจ้าของร้านก่อน เจ้าของร้านร้านนี้นะฮะเขาบอกว่าโอ้โหเซ็กซี่มากดูป้ายนะฮะ ได้ยินเสียงหัวเราะไหม เจ้าของร้าน นี่ไง เจ้าของร้าน
ค่ะ
ก๊วยเตี๋ยวเนื้อใช่ไหมครับ
ใช่
เอาวันนี้ไม่แต่งตัวเซ็กซี่เหรอฮะ
ลูกสาวคนนี้คุณแม่ค่ะ
เอานี่แม่เหรอครับ เอาตายแล้วผมก็นึกว่าป้ายนี้
สาวอยู่ด้านในค่ะ
มันนึกว่าไม่เจอแป๊บเดียวทำไมเปลี่ยนไปขนาดนี้ บอกวันนี้ไม่แต่งตัวเซ็กซี่เหรอใส่ชุดนินจาอะไรเงี้ยอ๋อนั่นลูกสาว
คนนั้นลูกสาวคนนั้นคุณแม่ค่ะ
อ๋อนี่คุณแม่อ๋อคุณแม่ทำขนมตาลกับข้างหน้า
ค่ะ
เป็นคุณแม่จริงๆเลยเหรอฮะ
จริงๆเลยค่ะจ๋า
ใครอยากกินมาอุดหนุนได้แม่ขายอะไรบ้าง
ขายขนมตาลขายข้าวโพดขายจาวตาลน้ำตาลสดจ้ะน้ำตาลสดค่ะ
ขนมตาล นี่เจ้าตาลนะ เคยกินไหมเจ้าตาลคุณผู้ชม
มะม่วงมะม่วงด้วยค่ะ
เจ้าตาลนี่บางคนไม่รู้จักนะ
ใช่ค่ะ
บางคนไม่รู้จักเจ้าตาล
จ้ะ
รสชาติเป็นไงบอกเขาหน่อยแม่
ก็หวานก็มันอร่อยค่ะ
หวานมันอร่อย
พ่อมึงก็
แวะมาได้นี่คุณพ่อเชียร์ขนมตาลมากคุณผู้ชมแวะมานะมาซื้อขนมตาลคุณแม่ได้แล้วก็มีนู่น
ใช่ค่ะ
น้ำตาลปี๊บป่ะ
น้ำตาลสดจ้า
อ๋อน้ำตาลสดเลย
อันนั้นเนื้อตาลจ้ะเหลืองๆอะ
เหลืองๆเนื้อตาลเหรอ
ใช่ทำขนมตาลนี่แหละค่ะ
อ๋อ
เอามาจาก
ร้านนี้เด็ดมากมีน้ำตาลสดด้วยอันนี้แนะนำก่อนจะไปเจอ เขาเรียกว่าของอร่อยที่ร้านแตกซิกนะฮะฝากคุณผู้ชมแชร์ด้วยพร้อมแล้วตามผมมาเลยนะครับ ตายเกือบแล้วไปตามมา นี่ บอกต่อลองแวะชิมกับเวิลด์แก๊สเราจะมาบุกร้านโดยที่แบบว่าเขาไม่รู้ตัวแต่ผมมองมาในร้านนี่โอ้โหคนเยอะมากอะ ดูดิ โอ้คนเพียบเลยอะ ฝากแชร์หน่อยนะฮะฝากแชร์หน่อยนะครับคราวนี้เรามาดูของกินร้านนี้กันนี่ตามผมมาก่อนนี่ เขากำลังตักอยู่เลยนี่เนื้อเปื่อยใช่ไหม นี่เนื้อเปื่อยโอ้โหตุ๋นกันเป็นหม้อเลย ทำกันเป็นขบวนการเลยนะคุณผู้ชม คนหนึ่งลวกคนหนึ่งตักคนหนึ่งปรุงโอ้โห อันนี้ไม่ธรรมดานะคุณผู้ชม ขายดีมากนี่แล้วก็มีชิ้นส่วนของ ก๊วยเตี๋ยวเนื้อมีหมูด้วยไหม อ๋อหมูอยู่ฝั่งนู้นเนื้ออยู่ฝั่งนี้นะอันนี้เป็นเนื้อนะฝั่งนี้เป็นเนื้อแอบบุกครัว ส่วนหม้อนี้เป็นหมูแยกหม้อกันเลยนี่แยกหม้อกันเลยนะ นี่มีกระดูกหมู กระดูกหมูนู่นหมูเปื่อยนะฮะมีหมูคั่วตับด้วย เอาล่ะคุณผู้ชม คราวนี้เราจะพาไปเจอไฮไลท์ของร้านนี้ครับตามผมมาครับ ตามผมมา สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โหเป็นไงคุณผู้ชมเป็นไง เป็นไงโอ้โห ร้านนี้เขาบอกว่า ก๋วยเตี๋ยวเนี่ยไม่ธรรมดาเพราะว่าขนาดจะใหญ่มากนะฮะข
ใช่ค่ะ
นาดก๋วยเตี๋ยวนะครับขนาดก๋วยเตี๋ยว
ชามใหญ่มากที่นี่ใช่ค่ะ
ชามใหญ่มากชามใหญ่มากนะฮะนี่สวัสดีน้องเตยนะ
ค่ะ
น้องเตยเพิ่งไปออกรายการหม่ำโชว์กับผม
ใช่ค่ะ
นะเดี๋ยวรอติดตามชมด้วยช่วงเดือนธันวานะครับทางช่อง Workpoint นะฮะพอเราเจอกันปุ๊บผมก็เลยบอกว่าเดี๋ยวผมมา Live สดในที่ร้านให้นะพอพี่หม่ำบอกเฮ้ยไปร้านก็ด้วยดิผมก็มีคิวมาอยู่แล้วก่อนที่พี่หม่ำจะพูดอีกนะฮะวันนี้มาตกใจมากคนเยอะมากเลย
อย่างนี้ทุกวันอยู่แล้วค่ะ
อย่างนี้ทุกวันแล้ว
ใช่ค่ะ
เปิดมานานเท่าไหร่แล้วตอนนี้
1 ปีเต็ม
1 ปีเต็มแล้วแป๊บเดียวเองเนาะ
ค่ะ
จากที่เป็นข่าวนี่1 ปีแล้วเหรอ
ค่ะ 1 ปีแล้ว
โอ้โหคุณผู้ชมประสบความสำเร็จมาก ก่อนที่จะเปิดเนี่ยเปิดมาระยะเวลา1 ปีตอนแรกเสียงคอรหานินทาน่าจะเยอะมาก
เยอะมากค่ะ ทั้งแบบว่าเรื่องการแต่งตัวเนาะว่าจะขายอะไร จะขายนมหรือว่าขายก๋วยเตี๋ยว คือเตยเจอปัญหามาเยอะไง จนแบบว่าคนบอกว่าเฮ้ยเตยยังสู้ไม่ได้ขนาดเนี้ย ก็ถือว่า ก็แน่พออะ
วันนี้ผมว่าผ่านมรสุมนะหลายๆเรื่องไปแล้วนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโควิดที่แบบว่าตอนนั้นขายก็ไม่ได้เลยต้องเสิร์ฟบนรถนู่นนี่นั่น
ใช่ค่ะ ใช
แล้วก็เรื่องที่โดนหนักสุดคือเรื่องของการแต่งตัว
่ ใช่ค่ะ
เขาหาว่าเราขายนมหรือว่าเราขายก๋วยเตี๋ยวกันแน่
ใช่ค่ะ
นะบางคนก็ยังไม่เคยมากินก็วิจารณ์ก่อน
วิจารณ์ไปก่อนเลย
วิจารณ์ไปก่อนเลยแต่มันก็มีคำถามนี่แหละแล้วทำไมเราต้องแต่งตัวเซ็กซี่ขนาดนี้
เตยเป็นแม่ค้า Live สดมาก่อน ขายออนไลน์ แล้วเตยแต่งอย่างเงี้ยตั้งแต่อายุ18
อ๋อแต่วันนี้ไปแล้ว
ใช่ เมื่อก่อนโป๊กว่านี้อีกคือมหาลัยเนี่ยกระโปรงเท่านี้เลย
จริงมั้ย
คือนั่งแล้วเห็นเลยดีกว่า คือเสื้อเนี่ยมหาลัยกระดุมอะเรียกว่าแบบนะกระดุมแบบว่าแทบจะปริออกอะ
หายใจปุ๊บกระเด็นเลย
ใช่ค่ะ ห้ามหายใจอะ
อ๋อแล้วทำไมเราต้องแต่งตัวเพราะเราเป็นความชอบหรือยังไง
ใช่เรารู้สึกว่าเราแต่งตัวงั้นเรามั่นใจ พอวันไหนเราใส่เสื้อยืดมา เรารู้สึกว่าเราอะเป็นคนที่เหมือนโครงร่างใหญ่ เราใส่เสื้อยืดมาทำให้เราดูตัน
อ๋อ
ใช่ไหมแล้วคอเราแบบว่าดูตันดูแบบตัวบวมแล้วโครงกระดูกใหญ่ไงคะพอใส่รัดรูปเงี้ยทำให้เราดูมีทรวดทรงไงคะให้เราดูดีดูมั่นใจขึ้นอ่ะ
อ๋อ แล้วไอเดียมันเกิดตอนไหนที่แบบว่าเราขายก๋วยเตี๋ยวแล้วแต่งตัวเซ็กซี่ไปเลย
มันไม่ใช่เป็นไอเดียที่จะมาชูร้านนะคะ ตอนแรกอ่ะ คือแต่งตัวอย่างเงี้ยทุกวัน Live สด
อ๋อแต่งอยู่แล้วแต่งอยู่แล้ว
ใช่ เป็นคนที่ใส่เสื้อผ้าไม่ซ้ำกัน เพราะว่าเรา Live สดเสื้อผ้าไงคะ เราเป็นคนชอบถ่ายรูปนะคะแล้วเราก็แต่งเงี้ยจนแบบว่าทุกคนอ่ะชินแม่ก็ชินไม่มีใครว่าเลยญาติเยอะเพราะเขาชินหมด
นี่ เมื่อกี้ผมไปถามแม่บอกแม่ไม่แต่งตัวเหมือนลูกบ้างแม่หัวเราะใหญ่เลยบอกไม่เอา
<laughs>
นั่นคุณแม่จริงๆเลยเนาะ
ใช่คุณแม่
อ๋อคุณแม่มาขายขนมตาลข้างหน้าด้วยน่ารักจังเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ
ก็แต่งตัวอย่างนี้อยู่แล้วคุณผู้ชมเขาไม่ได้แบบว่าแต่งมาเพราะว่าจะมาชูร้านแต่ทีเนี้ย
ใช่
คือผมไปออกรายการด้วยกันนะคุณผู้ชมหม่ำโชว์เนี่ยพี่หม่ำก็ได้ชิมก๋วยเตี๋ยวผมก็ได้ชิมก๋วยเตี๋ยวเขาปรากฏว่าก๋วยเตี๋ยวเขาอร่อยอ่ะ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
อันนี้คืออร่อยจริงนะคุณผู้ชมไม่ใช่ว่าขายเซ็กซี่แล้วของกินไม่ได้เรื่อง
ใช่ทำอยู่ไม่ได้หรอกพี่ตี๋อ้วนเออ
อยู่ไม่ได้ อันนั้นอยู่ไม่ได้หรอกมันจะอยู่ได้ช่วงเวลาหนึ่งที่แบบว่า
ใช่
เขาก็มาดูเป็นเรียกเป็นกระแส
ใช่ถ่ายรูปนี่เขากลับไปแล้วก็ไม่อร่อยก็ไม่มาซ้ำใช
กลับไปแล้ว ไม่มากินแล้วแต่นี่คนเต็มร้านเลยอ่ะ
่ ใช่ค่ะ
แล้วแต่ละคนก็ไม่ได้แบบมาเพราะว่า จะมาแบบกระเซ้าเย้าแหย่เจ้าของร้านคือมาเพราะรสชาติ
ใช่ มารสชาติเพราะบางทีมาก็ไม่ได้เจอเตยทำหลายธุรกิจที่บอกว่าเตย
เออ
Live สดด้วยเนาะทำนู่นนี่นั่นหลัก5-6อาชีพ
อ๋อ โอ้5-6 อาชีพเลย
ใช่ค่ะ
วันนี้คนมากินเพราะว่ารสชาติความอร่อย
ใช่ค่ะ
งั้นถามหน่อยแล้วกันว่าเอาสูตรพวกนี้มาจากไหนครับ
สูตรอะไรนะคะก็คือเนี่ยคือเตยอะดูจากยูทูบด้วยอ่านหนังสือจริงหนังสือก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมคะน้ำซุปอะไรเงี้ยทั้งของฮ่องกงของอะไรอย่างเงี้ยเราซื้อมาศึกษาแรกๆ3-4
อ่า อ่า
เดือนแรกอะเนาะรสชาติไม่เข้าที่หรอกลูกค้าบ่นทุกคนแหละแต่เราก็พยายามสู้พยายามปรับเนาะเพราะเราเป็นมือใหม่
อ่า
เราก็แบบว่าจนได้รสชาติมันคงที่ค่ะ
อืม ลูกค้าเป็นคนบอกเราอะเนาะ
ใช่ว่า
ลูกค้าคือเขาเรียกเป็นครูเราเนาะ
เป็นครูนะก็คอมเมนต์ว่าเฮ้ยวันนี้เนื้อไม่เปื่อยนะน้ำซุปเค็มไป
อ่า อืม
น้ำซุปหวานไปบางคนเค็มนำอะไรอย่างเงี้ยคือแบบว่าตอนแรกก็ท้อนะ
อืม อืม
คือท้อไม่ได้ท้อที่ว่าลูกค้าน้อยหรืออะไร
อ่า
ท้อที่คนมาวิจารณ์เราก่อนที่จะมากิน
โอ้ไม่หรอกผมว่าเขาเห็นแต่งตัวอย่างนี้ไงแต่เขาแบบบางคนมันเขาเรียกว่านานาจิตตังบางคนก็ชอบมากแต่กี้ผมเห็นลุงแซวใหญ่เลย
คือเรา
เห็นลุงแซวใหญ่เลยแล้วก็มีบางคนก็แบบมากินเพราะก๋วยเตี๋ยวความอร่อยบางคนก็แบบกินเพราะอยากรู้
<laughs> ใช่ ใช่
ว่าเป็นยังไงมาตามกระแส
ใช่ ใช่ค่ะ
ใช่ไหม เห็นบอกวันหนึ่งเปลี่ยน3ชุดเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
ต้องเป็นเวลาไหม
ก็คือเตยเป็นคนขี้ร้อน
<laughs>
เดี๋ยวนี้เหงื่อออกเตยก็กลับไปเปลี่ยน
อ๋อไปเปลี่ยนชุดมาใหม่
ใช่เพราะบ้านก็อยู่ไม่ไกลอะไรอย่างเงี้ยวันละ 3-4ชุดอะค่ะ
อ๋อ อ๋อวันละ3-4ชุดเลย
เพราะว่าชุดมันเยอะมากๆต้องใส่ให้หมดเพราะว่าไม่ได้ไปไหนอะคะ
อันนี้ถือว่าเรียบร้อยสุดไหมฮะ
เรียบร้อยถือว่าแขนยาวออกรายการไงคะก็เลยต้องการให้เรียบร้อยคอเต่า
อ๋อ ใช่เพราะวันที่เจอกับผมนี่เป็นนินจาเลยนะเป็นนินจาเลยนะฮะหมุนตัวให้ดูหน่อยนะครับนี่แม่ค้าสวยมากนะคุณผู้ชม
นั้นเว้าหลังค่ะ นี่
เฮ้ทีนี้บางคนอ่ะจำหน้าน้องเตยไม่ได้เพราะเราใส่แมสขออนุญาตถอดแมสให้ดูหน่อย
<giggles> ใช่ ได้ค่ะ
นี่คือหน้าจริงของน้องเตย นะฮะบอกเราเจอกันแล้วผมเจอเขาที่
<giggles>
เวิร์กพอยต์แล้วนะฮะมาหาแม่ค้าได้อ้าวโอเคปิดแล้วครับปิดนะฮะ
ค่ะ อ่า
อ่ะทีนี้มาเรื่องของกินบ้างที่ร้านมีอะไรขายบ้างครับ
มีทั้งเนื้อทั้งหมูเลยค่ะแล้วก็มีขาไก่ตุ๋นด้วย
มีทั้งเนื้อมีทั้งหมูมีขาไก่ด้วย
ใช่ค่ะ
นะเป็นก๋วยเตี๋ยวหมด
เป็นก๋วยเตี๋ยวเกาเหลา
ยังไม่มีข้าว
ไม่มีข้าวค่ะ
ไม่มีข้าว
ทำไม่ทันแค่ก็ทำไม่ทันแล้ว
มีแต่ข้าวกินกับเกาเหลามีแต่ว่าจะเป็นข้าวขาหมูอะไรยังไม่มีทำไม่ทัน
ใช่ค่ะ ยังไม่มีค่ะ
แค่นี้ก็ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวค่ะลูกน้องก็คือตอนแรกอะตอนช่วงโควิดก็มีประมาณ9คนเป็น11คนละ
เนี่ยเนื้อเปื่อยน่ากินมากนะคุณผู้ชมให้เตยตักให้ดูหน่อยนี่
เพราะว่า ใช่ค่ะ นี่นะคะ
คุณผู้ชมนะ
ก็คือ
ร้านเขาผมกินแล้วที่รายการอ่ะ ไม่ธรรมดานะ
นี่ คือบอกว่าเปื่อยละมุนเลยละลายในปากเพราะว่าเราใช้ส่วนของท้อง
เออใช่ใช่จริง อร่อยมาก
ใช่ ส่วนของท้องมันทำให้แบบว่ามันจะมีมันแทรกค่ะพี่มันจะแบบว่าใช่ใช่สามชั้นต้องใช้ท้อง
ใช้ท้องวัวเนาะตรงสามชั้นอะไรอย่างงี้นะ โอ้โห แต่เก่งอะทำสูตรเองอะมาเรื่องราคาบ้างราคาชามเท่าไหร่ครับเริ่มต้น
คือเริ่มต้น60 บาทค่ะก๋วยเตี๋ยวเนาะใช่เกาเหลาเริ่มต้น100
60 บาทก๋วยเตี๋ยว
บาท บอกเลยว่าถ้าหม้อไฟเนี่ย250ไม่แน่จริงอย่าสั่งหม้อไฟเพราะว่ามาคนเดียวใส่ถุงกลับบ้านทุกคนต้องกินประมาณ3-4คนหม้อไฟอะค่ะ
ร้านนี้ผมพูดตรงนะคุณผู้ชมผมไปออกรายการเขาหม่ำโชว์เขาให้เยอะจริงๆ
ใช
ให้เยอะแล้วก็ราคาเนี่ยมาตรฐานเลยแหละเอาง่ายๆก๋วยเตี๋ยวเนื้อบางร้านเนี่ยกิน
่
70-80 แล้วแต่ร้านเนี้ย60
ใช่
บาทแต่ชามใหญ่มากแล้วคนกินหมูก็แยกหม้อด้วย
ใช่ค่ะโซนนู้นเป็นหมูค่ะ
แล้วหมูราคาเท่าเนื้อไหมคะ
หมูราคาเท่ากันเพราะว่าหมูเราไม่ใส่แค่เนื้อหมูสดนะเรามีทั้งคั่วตับมีเอ็นแก้วใบพายมีซี่โครง
อ้าว อ๋อคุณผู้ชมนะลองแวะมาชิมดูแต่ถ้าถามผมนะคือมันมาได้2แนวทางนะครับคือ1ของเขาอร่อยมากินเถอะ
ใช่
อันนี้คือผลกำไร
ใช่ค่ะ
กำไรทางสายตาคุณผู้ชมก็มาดู
ใช่ <chuckles>
ไปก็เอาไปไม่ได้นะแต่ว่าแม่ค้าก็แต่งตัวอย่างนี้อยู่แล้ว
ใช่ ใช่ค่ะ
นะก็ลองแวะมาได้นะครับไม่ผิดหวังมีอะไรอยากฝากไหม
ก็คือนะคะอยากฝากร้านนะคะของเตยนะคะร้านแซ่บแตกซิกนะคะอยู่ที่ถนนเทิดราชันนะคะปากซอย17ค่ะลูกค้านะคะที่อยากมาทานหรือว่าอยู่ไกลๆนะคะอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยของเรามีฟีดแบบว่าส่งทั่วประเทศไทยด้วยนะคะก็อุ่นทานอยู่ได้2 เดือนค่ะ
วันนี้ก็หมุนตัวหนึ่งรอบนี่เป็นไง โอ้โหโอ้โหโอ้โหละลายใจละลายไม่ใช่ละลายในปากอย่างเดียวใจละลายเลยนะขอบคุณน้องเตยมาก
<chuckles> ค่ะ
ขอบคุณนะคะและอย่าลืมติดตามหม่ำโชว์เนาะเราสองคน
ขอบคุณค่ะ ใช่ค่ะ
ไปออกในช่วงเดียวกันนะฮะรุ่งเดือนธันวานะทางช่อง Workpoint ติดตามด้วยนะครับพอดีพี่ตี๋อ้วนไปแล้วก็น้องเตยไปด้วยในการโปรโมทร้านติดตามด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณเวิลด์แก๊สมากนะฮะที่ให้เราออกมา Live สดนะตามร้านอาหารต่างๆขอบคุณร้านแซ่บแตกซิกด้วย
ขอบคุณพี่ตี๋อ้วนด้วยค่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตชิมหน่อยนะ
ได้เลยค่ะเดี๋ยวสั่งกันเลยนะคะ
ขอบคุณครับอ่ะตามมาติดติ๊กเกอร์แล้วมา
ชิมชิมเข้าไปชิมเข้าไปแต่ของอร่อยอ้วนชิมให้คนทั้งโลกอิจฉาฉันกินกินเข้าไปกินต้องเลือกแต่ของอร่อยอ้วนกินให้พุงคลมเหมือนโลกพระจันทร์ดูอยู่ดีๆตี๋อ้วนมาชวนมาเย้ามายวนยั่วน้ำลายกัน เรื่องอ้วนไม่กลัวกลัวไม่ได้กิน ถ้าเป็นเรื่องกินตี๋อ้วนจัดให้
ดูจบแล้วช่วยกดติดตามกดสับปะดนเฮ้ยสับปะรดเฮ้ยสับปะเลอเฮ้ยสับตะไคร้แห่ถูกแล้วและอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ